สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ประเทศกูมี คือไม่มีหลักการ ในบรรยากาศการถกเถียงในห้องประชุมรัฐสภาว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เอาเฉพาะประเด็น สองร้อยห้าสิบ สว มีส่วนโหวตนายก กลายเป็นกลุ่มคนที่มีอำนาจ เหนือเสียงของประชาชนหลายล้านที่ไปเลือกตั้ง หรือที่มาของนายกรัฐมนตรี ทำไมจึงไม่ยึดโยงกับประชาชน ทำไมจึงไม่กำหนดให้มาจากสส ดังเช่นที่ต่อสู้เสียชีวิต เสียเลือดเนื้อกันมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เราจะพบว่ากลุ่มสวหรือสสรัฐบาลที่เอนเอียงไปทางฝ่ายอำนาจที่ไม่เป็นประชาธิปไตยพยายามอธิบายปกป้องรัฐธรรมนูญฉบับนี้และประเด็นนายกอย่างเต็มที่ด้วยการอ้างว่าเพราะสถานการณ์บ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงเราจำเป็นต้องกำหนดรัฐธรรมนูญตามแต่ละสถานการณ์พวกนี้ก็อภิปรายแบบเห็นด้วยเต็มที่กับการต่อสู้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนทำให้รัฐธรรมนูญต้องกำหนดว่านายกต้องมาจากสส แล้วก็พูดจาวกวนพลิกกลับว่ามาวันนี้สถานการณ์บ้านเมืองเปลี่ยนไปแล้วอ้างว่าวันนี้มีปัญหาอีกแบบแล้วจึงจำเป็นต้องเปิดกว้างตำแหน่งนายก หรือเหตุที่ สองร้อยห้าสิบ สว ต้องมีส่วนกำหนดนายกคนกลุ่มนี้ก็อ้างว่าเพราะเราต้องไม่ให้เกิดบทเรียนอย่างในอดีตคือพรรคที่มีเสียงข้างมากควบคุมได้ทุกอย่างแล้วพวกนี้ก็มีข้อสรุปว่าไม่ต้องการให้เกิดเผด็จการรัฐสภาซึ่งก็ไม่รู้ว่าพรรคที่ชนะการเลือกตั้งได้เสียงข้างมากมาจากการตัดสินใจของประชาชนส่วนใหญ่เอาตรรกะอะไรมาอธิบายว่านี่คือเผด็จการรัฐสภา ประชาธิปไตยล้วนๆจะเป็นเผด็จการไปได้อย่างไร ข้อสำคัญข้ออ้างที่ว่าในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เรามีปัญหาแบบหนึ่งก็จำเป็นต้องกำหนดให้นายกต้องมาจากสสแต่ในปีนี้เรามีสถานการณ์อีกแบบจึงจำเป็นต้องเปิดกว้างตำแหน่งนายกและจำเป็นต้องให้สวมีส่วนกำหนดคำอธิบายนี้สรุปได้เลยว่าเป็นแนวความคิดแบบเลื่อนลอยไปเรื่อยไม่มีหลักการอะไรใดๆเลยหลักประชาธิปไตยนั้นเข้าใจได้ไม่ยากคืออะไรถ้าอยู่บนหลักประชาธิปไตยก็ต้องยืนยันว่านายกต้องเชื่อมโยงกับการตัดสินใจของประชาชนในวันเลือกตั้งเพราะประชาธิปไตยคือเสียงประชาชนส่วนใหญ่คือผู้ตัดสินแต่ถ้าเปิดกว้างที่มาของนายกแค่ใส่ชื่อในบัญชีแคนดิเดตของพรรคการเมืองก็ได้และให้สวมาร่วมกำหนดแบบนี้ชัดเจนว่าไม่ใช้เสียงประชาชนเป็นผู้ตัดสินอย่างแท้จริงซึ่งก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยการเขียนรัฐธรรมนูญเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโดยอ้างว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปแล้วนั้นแปลว่าไม่ยึดหลักการเป็นไม้หลักปักขี้เลนประเทศเราเป็นเช่นนี้มาตลอดคือไร้หลักการการเมืองถึงได้วนเวียนและล้าหลังส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำและปากท้องประชาชนก็หิวโหย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ